ดูเซตนี้ครับ นี่ฮะ สเปคที่คุ้นเคยครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ครบชุดพร้อมใช้งานกำลังเล่นพับควย เอ้ย พับจี เตรียมส่งลูกค้านะครับ เครื่องนี้ลูกค้าขอให้รีวิวด้วย อยู่จังหวัดไหนนะ ลืมแล้ว ขอดูก่อนนะครับ โอ้ ลูกค้าอยู่สกลครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ อ่ะ ยิง เรียบร้อยครับ มันโปรครับ มันเลยยิงผมได้ นี่เราปรับสูงเลยนะเนี่ยให้ดูนะปรับสูงที่ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ หรือจะเล่น Ultra นะเล่นให้ดูนี่ นำไปใช้นี่ปึ๊บเป็น Ultra ครับ ไปเล่นดูเอ๊ะลื่นๆครับ สปายบือสะดือโบ ทีมกำลังจะแพ้ฮะตอนนี้ แต่ผมจะกอบกู้เอกราชครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เซตนี้นะครับผมเหลือใครไม่เอาจอก็เอาจอทิ้งไปนะครับ เอาแต่เครื่องอย่างเดียวครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ มีรีโมทเปลี่ยนไฟด้วยนี่ ปิดไฟได้นะครับ แล้วก็เปิดไฟคืนได้นะครับผม เปลี่ยนไฟได้ตามใจต้องการนั่นเองครับ ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรมเป็น Viper Gaming ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อยสิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ แล้วก็การ์ดจอครับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ จิก G ดี ดี อาร์ หก ครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ Power Supply Xigmatek หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวเมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม อยู่กับเคส ไอ ที Sonar Empire ครับ ไฟด้านหน้าอย่างนี้ครับ โคตรสวยครับ เป็นกระจกนะ ฝาข้างก็เป็นกระจก เป้งเป้งเป้ง แต่นี้เราเปลือยให้ดูนะครับ ด้านในเครื่องดีไซน์อย่างนี้ครับ เปลี่ยนไฟได้นะ อย่างที่บอกนะครับ แต่ถ้าใครเอาจอ จอนี้ จอตัวนี้เป็น เอ โอ ซี ครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ครับ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เอาจอด้วยเนี่ย จบอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีครับ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวขอยิงก่อนสักตัวนะ ถ้าผมไม่ได้ยิงสักตัวหนึ่งผมจะไม่ปิดคลิปนะครับผม แม่งอยู่ตรงหน้าเลย ดูกันไปครับ ดูกันไปครับ พี่น้องประชาชนครับ พับจี พับอันต้าครับ ในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมจอ สองสี่เก้าศูนย์ ครับ เฮ้ย คิดว่า คิดว่านี่ คิดว่าศัตรู เอาจริงนะผมถือแค่ แค่เนี้ยไปยิงมันก็ได้นะเนี่ย เนี่ย เนี่ย พกทองขโมยตังแม่เติมเนี่ย ดูปืนแล้วก่อนเนี่ย หาตัวก่อนนะครับ มันเห็นผมวิ่งมาแบบดูดิ ดูมันติ๋มดิ ดูดิ โอ้ แบบสู้ไม่ได้ก็ติ๋มแบบนั่งยองเซ็ตยอไป อย่างที่บอกครับ ยิงไม่ได้เรายังไม่ปิดคลิป โอ้โห เกือบยิงได้แล้วครับ เกือบยิงได้แล้วครับ ความฝันเราใกล้เป็นจริงแล้วครับ พี่น้องประชาชนครับ นั่งดูไปเวทนาผมก็สั่งคอมกันได้นะครับ มีหลากหลายสเปคตามใจต้องการนะครับผม ทุกอย่างเป็นของใหม่นะครับ ประกัน สาม ปีครับที่เซตนี้ อ่า เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งครับ แตกสองครับ โอ้โห ยังกาก โอ้ ถามจริง ใครเอาผมลงเนี่ย แมตช์เนี้ย นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ อ่ะ จบเจ้าเรียบร้อยที่เซตนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ จากร้าน BOSSPC